เป็นที่ฮือฮาและเซอร์ไพรส์หนักมากเมื่อตลกอารมณ์ดีอย่างเสนาหอย เปิดตัวแฟนดีกรีนางงามอย่างน้องเค้กส้ม ซึ่งพี่หอยได้เล่ารายละเอียดพร้อมเปิดใจกับรายการหนึ่งว่า คุยกันมาเรื่อยๆประมาณ 2 ปี รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่นึกเลยว่าจะมีคนแบบนี้ที่โคตรรักผมเลย ผมไม่เคยเจอเหมือนกัน เขารักในสิ่งที่ผมเป็นทุกๆอย่าง เขารักในผมทั้งข่าวเที่ยวทำนู่นทำนี่ ข่าวทำซิกแพคเพื่อผู้หญิง เขาอยู่มาตลอดเห็นทุกข่าว แต่เขาไม่ได้สนใจข่าว แต่อยู่มาวันหนึ่งผมทำอะไรผิดแบบว่าผิดมากเรื่องผู้หญิง เขาเดินมาหาน้ำตาไหล แล้วบอกว่าหนูรักพี่นะ คือถ้าวันนั้นทะเลาะก็คงคิดว่าไม่ได้คุยกันอีก พอมาบอกว่าหนูรักพี่นะ โลกที่เราเคยทำไม่ดี มันคิดได้หมด แล้วเขาเป็นคนที่ดี อยู่กับยายมาตลอด อยู่กับผู้ใหญ่ และคุยกับแม่ผมรู้เรื่อง